สวัสดีครับ ร้านสมคิดการค้าครับ วันนี้ มาอัปเดตหน้าร้านให้ดูนะครับ มีทั้งอุปกรณ์ทำนานะครับ เข้ามาใหม่ ตัวนี้จะเป็น ขุบแบบลูกกรงนะครับ เมตรห้าสิบ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ ตัวนี้ ใช้บูทนะครับ เมตรห้าสิบ ลูกกรงก็มีวงช่วยวิ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกล้อกันจม ชักล่องสกีนะครับ ตัวนี้ล้อใบพาย หมื่นสามพัน ครับ ของ แอล ห้าสิบ ครับ หมื่นสามพัน บาท ขุบก็เริ่มต้น เก้าพันห้าร้อย นะครับ สำหรับเมตรยี่สิบนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ขุบเมตรยี่สิบ ก็ใส่สยามนะครับ หรือว่า โครงนก หนึ่งสี่หนึ่ง แม็ก นะครับ ตัวนี้ได้เลย จะเป็นระบบบูทนะครับ แล้วก็มีตัวปรับถาดนะครับผม เก้าพันห้าร้อย บาท ส่วนเมตรห้าสิบนะครับ เมตรห้าสิบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะขึ้นถาด แบบสปริงนะครับ ขึ้นถาด นี่ครับ ตามนี้เลย เมตรแปดก็ หมื่นสามพันห้าร้อย ครับ แล้วก็ถาดเลทถาดเลทเมตรห้าสิบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ส่วนโครงนกก็มี หนึ่งสี่หนึ่ง New Max นะครับ แล้วก็ หนึ่งหก Max หนึ่งสี่หนึ่ง New Max ตอนนี้จัดโปรโมชั่น ต้อนรับปีใหม่ครับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับผม โครงนกก็รับเอง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ ลดตัวละ ห้าร้อย นะครับ จากราคาปกติ ของแถมก็มีเช่นเคยครับ มีสายพานน้ำมันเกียร์ แล้วก็ ของที่มากับ โรงงานนะครับ พวกสลัก แล้วก็ บังโคลนหลังนะครับ สกีดำ นี่ก็จะเป็นล้อกันจม ใส่ แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบ ก็มีนะครับ แอล สี่สิบ คู่ละ แปดพันห้าร้อย ครับ แอล ห้าสิบ คู่ละ เก้าพันห้าร้อย นะครับผม พวกนี้จะเป็นล้อยันมานะครับ ยันมาสามห้ายันมา สามเก้ายันมาสี่เก้าครับ ตัวนี้ล้อไม้พายของ แอล สี่สิบ ก็สามหกใส่ได้สี่สิบใส่ได้นะครับ พวกนี้ ล้อใบสี่ หกพันห้าร้อยบาทครับ ล้อใบห้าตัดเว้า เจ็ดพันห้าร้อยครับผม นี่นะครับ ล้อล้อส้มเข้ามาแล้วนะครับผมจะเป็น ใบหกวงยี่สิบแปดนะครับ คู่ละ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ ใบหกวงยี่สิบแปด ลูกค้าสนใจแวะมาชมได้เลยนะครับ ล้อนกถอดก็มีนะครับตัวนี้ แปดพันห้าร้อย ครับผม ล้อนก เขาควายพันเก้านะครับเขาควาย มีสลักให้สองตัวนะครับสีทองทองนะครับ เรือชักล่องพันห้าครับ สกีแหนบ สองพันสอง ครับผม สกีแหนบ ฝั่งนี้ก็จะมีเครื่อง อาร์ ที เก้าสิบ อาร์ ที หนึ่งร้อย นะครับ อาร์ ที เก้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ อาร์ ที หนึ่งร้อย อยู่ สองหมื่นสี่พัน ครับ หนึ่งร้อยสิบ สองหมื่นห้าพัน ครับอันนี้ก็คือเป็น อาร์ ที พัดรุ่นใหม่นะครับ อาร์ ที พัดรุ่นใหม่ ขุบก็มี ใส่ เอ็น ที สิบหก อันนี้ก็มีนะครับอย่างเช่นสองเมตร ใส่หนึ่งหกแม็กก็อยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้ปรับถาด สปริงนะครับ ผานนั่งไถ หกใบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ ของปืนใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็น ผานปืนใหญ่ มีล้อช่วยวิ่งหลังถนนนะครับ ถ้าไม่เอาล้อก็ลบออกอีก สองพัน นะครับ ส่วนสี่ใบก็อยู่ หมื่นเจ็ดพัน ครับอันนี้หกใบนะครับ สี่ใบอยู่ หมื่นเจ็ดพัน ถ้าคอยาวนะครับเอาไปใส่ เอ็น ที สิบหก ก็เพิ่มตัวละ หนึ่งพัน นะครับ หุบเมตรห้าสิบของปืนใหญ่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ ตัวนี้ใช้เป็นเหล็ก รางสองนะครับ ระบบจะเป็นลูกปืนนะครับลูกปืน นี่ครับ มีที่อัดจระบี ตัวนี้เป็นขบไล่เบา ถ้า เมตรยี่ก็เอ่อเมตรห้าสิบก็อยู่หมื่นสองห้าร้อยครับเมตรแปดสิบหมื่นสามห้าร้อย นะครับ ไม้รูปก็มีนะครับผม ห้าพันห้าถึงหกพัน ห้าพันห้าถึงหกพันบาท ด้านหน้าก็จะเป็น โครงสยามนะครับ เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับสำหรับ ล้อปกตินะครับ ล้อโตอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทครับผม โครงมุ้ยเล้งบางนาอยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน ครับ ตัวนี้ย่ำนาเกียร์สองนะครับ ใบล้อสี่นิ้วมีบังโคลนแล้วก็ มูเล่ใหญ่ครับ ร่องสิบสองนิ้ว รุ่น เอ็ม แอล หนึ่งสองห้า นะครับย่ำนาเกียร์สองตัวนี้ อันนี้ก็โครงนกครับหนึ่งสี่หนึ่งนิ้วแม็ก เป็นใบหกนิ้ววงยี่สิบเจ็ดแล้วก็ ใบห้านิ้ววงสามสิบครับ ด้านหน้าก็จะมีเครื่องยันมาครับผม มีเครื่องยันมา อยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ครับ ตัวนี้ แซด ที หนึ่งห้าห้า ครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เช่นกัน รุ่นพัดนะครับ ตัวนี้ถังเหล็ก Golden Bow หนึ่งห้าห้า พัด สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับผม ฝั่งนี้ก็เครื่องมือสองครับ อี ที เก้าห้า อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ อี ที เก้าห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเป็นเอ่อหนึ่งร้อยสิบตัวนูน ก็เพิ่มอีก สองพัน นะครับ เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ตัวนูน รถเข็นสูบน้ำ ตัวนี้ หกพันห้าร้อย ครับ รถเข็น ตัวนี้ก็เป็นลูกขุบนะครับ เผื่อลูกค้า นำไป ทำเองนะครับ ทำเป็นขุบนั่งเอง ส่วนโครงก็นี่แหละครับ เก้าพันห้าร้อย ครับ ทะเลทอง อยุธยาแท็กเตอร์ครับ ตัวละ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ตามสภาพก็ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ โครงบางนา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับ สำหรับ มุยเล้งบางนา ตัวนี้เฟืองปกตินะครับ ยังไม่ใช่ตัวย่ำนา นอกนั้นก็จะเป็นอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์รถแทรกเตอร์นะครับ พวกผาน ซี เอ็ม ที โรตารี่ ซี เอ็ม ที นะครับ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ครับสำหรับผานห้าใบยี่สิบสี่ แล้วก็ผานสามใบยี่สิบสี่ครับ ผานบุกผานบวนนะครับ ถ้าโรตารี่นะครับ เมตรหกก็ ห้าหมื่นเก้าพัน ครับ เมตรแปด หกหมื่นสามพัน บาท รับเองมีส่วนลดนะครับผม ประกันหนึ่งปีครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเมตรหกก็ใช้โซ่เบอร์ร้อยนะครับ เมตรแปดเบอร์ร้อยยี่สิบ ตัวนี้โครงสร้างแข็งแรงครับ ไม่ต้องห่วงครับสำหรับโรตารี่ ซี เอ็ม ที ผานก็เป็นใบโบรอนนะครับ ตัวนี้ใบปั่นก็เป็นใบโบรอนเช่นกัน จะมีถุงประแจมาให้นะครับ ถ้าเป็นผานก็จะมีแถมพวกนี่แหละครับ ประแจไว้ตั้งผานแล้วก็ไว้เปลี่ยนลูกปืนนะครับ ลูกค้าสนใจแวะมาชมได้นะครับ ที่ร้านสมคิดการค้า จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อยู่ติดถนนขอนแก่นโพนทองนะครับหรือตั้ง จี พี เอส มาได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับผมขายเป็นเงินสดแล้วก็ผ่อนได้นะครับสำหรับลูกค้าเขตภาคอีสานนะครับผม อยากผ่อนก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ ก็ต้องมีประเมินคนค้ำหนึ่งคนประมาณนี้นะครับ ผ่อนได้สูงสุด หกสิบ เดือนครับ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลูกค้าสนใจมาชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ